สวัสดีครับน้องครับ พี่ไอกดเข้าออเดอร์ไป หนึ่งออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะเข้าสัก 2-3 ออเดอร์นะฮะ เปิดกราฟมาเจอพอดีนะครับ บันทึกไม่ทันนะครับเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลง แท่งนี้นะครับ ทะลุแนวลงมาได้ แท่งนี้ขึ้นไปทดสอบ นะครับ แล้วเกิด rejection นะ พี่ไอกดเข้าที่แนวเลยนะครับ ก็ win ไป นะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปก็แล้วกัน เนาะ ถ้า confirm ได้กดลงต่อนะครับ เราช้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าได้จังหวะเปิดแท่งก็น่าจะได้นะครับออเดอร์นี้ ก็ไม่เป็นไรเทรนขาลงนะครับ รอให้มัน กลับลงมา confirm ก่อน confirm ได้หมดไหมแค่นั้นนะครับ ถ้า confirm ได้ไม่หมดไม่เข้านะครับ ดูซิแรงซื้อกับแรงขาย โอเค สวยงามนะครับ สวยงามกดลงอีกหนึ่งออเดอร์นะฮะ confirm ได้หมดนะครับ confirm ได้หมด พยายามจะสวนขึ้นไปทำไมเนี่ย confirm ได้หมดก็น่าจะลงต่อเนาะ มันทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับ กดไปแล้วด้วยนะครับ โอ้ ตรงนี้มีแนวมาออกันอยู่เต็มเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้าแล้วนะครับ เข้าไปแล้ว ดูว่ามันมีแนวโน้มการ ลงมายาวๆนะครับ ไม่ได้ขยับไปดูไกลเปิดมาเจอพอดีนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะไปคู่อื่นนะครับ ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้ละ ไหวไหม <laughs> รอดไหม โอเคนะครับ สวยงาม 2 ออเดอร์นะครับ ติดๆนะครับ 2 ออเดอร์ติดๆได้จังหวะ แท่งทะลุแนวเนาะ ทะลุแนวขึ้นไปทดสอบได้1แท่งนะครับ แท่งนี้ confirm เก็บได้หมดนะครับ ได้อีก1แท่ง แต่ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว ไปดูตรงอื่นนิดนึง จะเข้าอีก1ออเดอร์นะฮะ อันนี้ เทรนขาขึ้น ขึ้นมาเจอ ไอแนวทับซ้อนทางด้านซ้าย เจอแนวทับซ้อนด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะหลุดแนวนี้ไปได้ไหม ถ้าหลุดได้ก็ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์นะฮะ ไปไหนวะ ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับ น้องโดนแล้วสะดุ้ง อ้าว เป็นไง เบียดไหม หรืออะไรยังไง เทรนขาขึ้นชัดนะครับ แหมเกิด gap ขึ้นไป ย่อลงมาไหม หลุดแล้วนะฮะ มาพี่ไอกดเข้าออเดอร์ที่แนวอีกแล้วนะครับ เกิด gap ขึ้นไปนะครับ แปลว่าแรงซื้อ เข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็ย่อลงมาหาเส้นนะครับ เกิด rejection นะครับ ก็น่าจะไปต่อตามเทรนหลักของมัน มันหลุดแนวทับซ้อนได้นะครับมาดูกันสิ ไหวไหมนะครับ เข้าแค่3ออเดอร์นะครับ สวยๆ ใช้เวลาไปไม่นานนะครับ ไม่นาน เจอพอดีนะครับ เจอพอดี เป็นไง โอเค สวยงามนะครับ ลากันที่3ออเดอร์นี้นะครับ สวัสดีครับน้องครับ